ครับผม เที่ยงพอดีนะครับ พี่น้องเนาะครับ ผมก็มาเฮ็ดงานอยู่นี่นะครับ ก็เลยว่าสิไปเบิ่งอาจารย์ปรีชานะครับ กับน้องกับเมียเพิ่นเนาะครับ กินข้าวกับหยังเนาะมื้อนี้เนาะครับเนาะสิไปแอบส่องเบิ่งนะครับ เออครับ เพราะ FC เพิ่นก็อยากเห็นนะครับว่า อาจารย์ปรีชาล็อคแอนด์ลาวเฮานี่แต่ละมื้อพักเที่ยงตอนใดกินข้าวตอนใดนะครับเดี๋ยวอีหยังกินเนาะตอนเที่ยง ไปกับผมเลยครับ พี่น้อง ไปเลยครับ ไปเลย กำลังกินข้าวเสียงเบาแอ้วๆอยู่นี่ครับ เอาเลยครับ เอาเลยครับ โอ้ย สวัสดีครับ นี่นะอาจารย์ติงต๊องครับ อันน้องสาวกับเมียเนาะครับได้หยังกินข้าวเนาะอาจารย์เนาะ
มาเด้อพี่น้อง บางปะโอน
บางปะโอนเนาะ โอ้
โมสิ
เฮ้ยพี่น้อง เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งได้หยังกินมื้อนี้
โมสิบาย
โอ้ ใบชิโม ว้าย บ่ได้ <laughs> บ่ได้ดี
อากาศมัน
โอ้ ดวงใจเอาครับ เออ น้องกัน
ว่าธรรมชาติมันร้อนหลายเนี่ย
แม่นครับ
นี่ยังหน่อยเนี่ย
น้องกัน ปรีชาล็อคแอนด์ลาวครับ เพิ่นกินข้าวคือกันครับ แต่ว่าเพิ่นอาบน้ำแล้วทาแป้งนะครับ ขาวอกโลกเลย
โอ้โห ทุกมื้อละอากาศนี่
แม่นนะ แม่น เพิ่นสิออกโลกสูง ฮะ ไหนนี่ อยู่ไหน
จ๊ะเอ๋
โอ้ อาจารย์ใหญ่เอากินข้าวพร้อมอารมณ์ดีครับ มื้อนี้แม่กับน้องสาวเฮ็ดกับข้าวมาให้กินพุ่นนะ
กุ้งมันบาน
กินข้าวเจ้า
ครับ แม่น
ข้าวเหนียวกินไรบ่ได้ ดังยุบ
ว้าย
แต่ตามนี้มันก็ยืดบ่ขึ้นเลยเนี่ย
เจี๊ยบปึ้งแม่นบ่
เออ เจี๊ยบปึ้ง
เขาไปว่ากินข้าวเขาว่าเจี๊ยบปึ้ง
เจี๊ยบปึ้ง
นี่นี่นี่
เออ
หน้าใหม่หน้าหน้ามา
แม่นแม่น โอ้ แซ่บๆเลยพี่น้อง เห็นบ่เนี่ย โอ้ อาจารย์ใหญ่พักเที่ยงกินข้าวพุ่นว่ะ
ทอดไข่ ทอดไข่
ทอดไข่
ความสุขที่แท้จริง
นั่นแหละจ้ะ แม่นแม่น อัน FC เพิ่นก็ถามมาว่า เพิ่นอยากเห็นอันน้องสาวปรีชาล็อคแอนด์ลาวเพิ่นว่า เอาเว้าฝากพี่น้องจักคำแหน่
ดิฉันก็หน้าตาจังซี่ล่ะค่ะ หน้าตาแบบ
พี่หลอก มันฮ้อน มันฮ้อน
เออครับ มันฮ้อนเนาะ อาบน้ำก็ได้เลยครับ เออ ยังเป็นโสดเด้อพี่น้อง เห็นว่าอยากเบิ่งก็อันนี้ก็เด้อ ยังเป็นโสดอยู่
ฉันบ่ปรารถนามีคู่หรอกค่ะ
บ่คิด
ตอบแทนเลย
บ่คิด
ฉันเกิดมาซะนี่ก็จะผู้เดียวตายเขาผู้เดียวค่ะ
แม่นแล้ว อีหลีนาบ่เสียดอก ว่าสิว่าเนาะ เด้อ เอาละครับพี่น้องเนาะ เอาส่ำนี้แหละเนาะ ให้อาจารย์ปรีชาล็อคแอนด์ลาวเพิ่นกินข้าวเนาะ เออ ไทยเพิ่นหลายเพิ่นกินข้าวบ่ค่อยแซ่บปานใด คำน้อยกว่าเก่า <laughs> เบิดไปหม้อหนึ่งละ ขอบคุณครับ ครับ เป็นจั่งใดแน่ครับพี่น้อง เออ ครับว่าอาจารย์ปรีชาล็อคแอนด์ลาวเพิ่นมีความสุขคือหยังนี่ครับ เฮฮาขนาดเลยครับ กินข้าวไปนำ หัวเราะไปนำเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นมีความสุขเนาะ ครับ เดี๋ยวค่อยพ้อกันคลิปหน้านะครับเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ